เอาไปเลยค่ะ
ครับมาครับ
ไปกันเลย
เปิดร้านค่ะนิชคุณค่ะเป็นไงบ้างสำหรับงานวันนี้ค่ะ
อ่า
ดีครับผมรู้สึกดีใจที่ก็ได้กลับมาเมืองไทยกลับมาบ้านมาทำงานอีกแล้วก็ ร้าน Adidas ก็เปิดแบบยิ่งใหญ่มาก ซึ่งผมว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มาผมว่าน่าจะได้เยอะครับก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ร้านที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่เมืองไทย
ว้าวไหมครับเพราะว่ามันแบบมีครบเลยทั้งแบบถูกแบบผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผมที่นี่คือมีครบทุกสไตล์เลยไม่ว่าจะมาแนววิ่งหรือว่าแนว street hip hop ก็มีหมดเลยก็เป็นอะไรที่ผมว่าดีมากครับผม
เราเป็นสาวกอยู่แล้วไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นคนรัก รองเท้าผ้าใบ แล้วก็พวกเสื้อฮู้ดอะไรพวกเนี้ยครับก็
ในช่วงฝาก
เมื่อกี้เขาเลยบอกให้จิ้ม
โดยเฉพาะแบรนด์นี้ด้วยเปล่าคุณ
อยากได้อันไหนเขาให้ 30% อะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่คุณยังได้30%เลยเหรอ เราจะได้50นะ
เอายังไงเนี่ยครับ
น่าจะได้ฟรีป่ะครับ
เอา
ไม่ตอนเราอย่าเพิ่งโทษที
เอาคุณฝากเชิญชวนหน่อยครับ The Store ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ฝากเชิญชวนมาร่วม
ก็ฝากเชิญชวนทุกๆคนนะครับใครอยากจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ลองสไตล์ใหม่ที่เราไม่เคยลองมาก่อนก็ได้มาที่นี่ได้เลยAdidas Original ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับเป็นร้าน Adidas Original ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยด้วยแหละที่เขามาเปิด
อ่ะตาม
ร้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อันนี้
ใน
ครับ
คุณครับปีนี้ติดอันดับ
มือ
ศิลปิน
คนต่างชาติที่คนเกาหลีรักมากที่สุดนะครับของ
คนเกาหลี ที่สุด
KBS
เห็นโพนี้ยังครับ
เห็น
ยังครับผม
ครับมาแล้วติดอันดับ
ไม่ได้ ติดอันดับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
เป็นไงครับ
ความ
อยู่
ก็ยัง
รู้สึกอะ
มานานคุณก็ยังรักเหมือนเดิม
ก็รู้สึกดีที่คนก็ยังรักเหมือนเดิมแล้วก็นะก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้
อยู่ตรงไหน
อยู่เกาหลีเพราะว่าบินบ่อยมากมาไทยไปจีนไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีที่เขายังรักยังชื่นชมยังชอบอยู่ครับ
ค่ะ กับวงการที่นู่นเรายังเหมือนเดิมเนาะ
อะไรนะครับ
วงการที่โน่นเป็นไง
เรายัง
งานที่ไหน
ที่เกาหลี
งานที่เกาหลีอะค่ะ
ที่เกาหลีเหรอ ก็เฉยๆครับมีรับบ้างไม่รับบ้างส่วนใหญ่ก็จะรับต่างประเทศมากกว่า
ส่วนใหญ่นี่งานคุณก็คือออกต่างประเทศเลยไม่ค่อยอยู่ที่เกาหลีเท่าไหร่แล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เตรียมตัวอัลบั้มโซโล่ของผมที่แล้วก็คอนเสิร์ตของผมที่ญี่ปุ่นอยู่อะไรก็ยุ่งแต่ว่า
อืม
แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่เกาหลีอ่ะ
ค่ะ
เออ
แฟนๆมีคิดถึงไหมครับเพราะว่าผลงานของเราก็แบบไม่ค่อยมีที่นั่นแล้วก็ทำงานต่างประเทศซะส่วนใหญ่
แฟนๆก็คิดถึงน่าจะคิดถึงนะน่าจะคิดถึงก็คงจะคิดถึงแหละ <laughs> แต่ก็คือผมก็พยายาม เพราะว่าก็ทำที่ เกาหลีมานานมา10 กว่าปีแล้วก็พยายามกระจายออกไปประเทศอื่นบ้างเพราะว่าแบบก็แฟนคลับประเทศอื่นจะได้เจอด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่ไม่ได้อิ่มตัวที่เกาหลีแล้วใช่ไหมพี่
ฮะไม่
ยังรับงานได้อยู่ใช่ไหม
ยังหิวอยู่ครับ
มีติดต่อมาบ้างไหมครับพี่คุณ
มีครับผมก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็ดูอยู่ว่ามันต้องดูเวลาด้วยเพราะว่าผมก็ อยากจะกลับมาทำงานที่เมืองไทยมากขึ้นด้วยปีหน้าก็มี The Brothers Project แล้วก็ น่าจะมีอีกหลายโปรเจกต์ที่เข้ามาก็
คือ
แสดงว่าแฟนๆชาวไทย
เป็นโปรเจกต์ที่มาทำที่เมืองไทยสำหรับปีหน้า
ใช่ครับผมก็ Brothers Project ก็มาถ่ายที่เมืองไทยก็
เมืองไทย
แสดงว่าแฟนๆชาวไทยก็จะได้เห็นหน้าบ่อยขึ้นในปีหน้าใช่ไหม
คงได้ ใช่ครับผมใช่ก็ช่วงนี้เป็น 2PM เราก็แบบคุณก็ อยู่เกาหลีอยู่ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็แฟนไทยก็คงจะไม่ก็ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ก็เลยจะกลับมา ให้แฟนคลับไทยได้เจออย่างชื่นใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงจริงแล้วเรื่องการทำงานที่เกาหลีมันกดดันมากขนาดไหนเห็นเดี๋ยวช่วงนี้มีข่าวศิลปินเกาหลีฆ่าตัวตายกันบ่อยมาก
ผมว่ามันทำงานที่ไหนก็กดดันแล้วครับแต่ว่า ผมจริงๆเรื่องนี้ผมไม่อยากพูดมัน sensitive มากเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจผมไม่ใช่เขาผมไม่เข้าใจความคิดหรือความรู้สึกของเขาในระยะเวลานั้นที่เขาต้องผ่านมาว่าเขาทุกข์ทรมานขนาดไหนซึ่งผมเศร้าใจมากเพราะว่าเพื่อนร่วมวงการมาคือแบบเหมือนกับเดบิวต์มาใกล้ๆกันเลยแล้วก็ อยากก็คิดถึงว่าเขาต้องเศร้าเขาต้องทุกข์ทรมานขนาดไหนถึงจนได้เลือกทางออกทางนั้นนะ
อืม
ก็เศร้าใจแทน
หลายคนสงสัยหลายคนสงสัยกับว่าอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีมันเป็นยังไงถึงมีความกดดันคนถึงหาทางออกแบบนั้น
ครอบครัวเขาด้วย อาจจะกดดันมากกว่าเมืองไทยนิดนึงเพราะว่าของเขามันแบบไปทั่วประเทศทั่วโลกมากอะ
ค่ะ
แล้วมันเป็น market ที่ใหญ่มากๆจน ผู้การแข่งขันคู่แข่งขันก็เยอะแยะแล้วก็มีวงใหม่ออกมาแบบทุกวันเดือนละเป็นสิบสิบวงอะไรมันก็ อาจจะมีเครียดมี เป็นอย่างนี้ได้บ้างแต่ผมก็ไม่ได้ไม่ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพ ที่แข็งแรงนะทั้งจิตแล้วก็ทั้งกายนะครับผม
โอเคนะโอเคครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
คุณอวยพรปีใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับผม